อ่าผมอัดไว้โทรศัพท์ไว้ดีกว่าเผื่อคอมเผื่อคอมแตกฮะ อ่ะละเริ่มแล้ว กวาดโทรศัพท์ไว้ด้วยกวาดโทรศัพท์ไว้ด้วย โอ้โอ้โอ้ โอ้ เละเละโอ้โหโอ้โหโอ้โห หมู่บ้านแสนสงบสุดน่าเบื่อในยามค่ำคืน ช่างเป็นภาพที่จืดชืดซะเหลือเกิน แต่ไม่ต้องห่วงผมมีวิธีแก้ครับผม โอเคทีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้นเยอะแล้วครับผมเอาล่ะผมไม่แน่ใจครับผมแต่ที่แน่ๆฮะ ก็จะเกิดเหตุการณ์ที่ผมคาดว่าไม่ดีอย่างแรงขึ้นแล้วครับผม คอมผมค้างไปแล้วฮะเอ่ออันนี้ผมคิดไปเองหรือว่าคอมผมควันขึ้น ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ KarosPPM Channel นะครับผมและในตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม Firework Mania เกมที่เราจะมาเล่นระเบิดขนาดย่อมที่ถูกเรียกว่าดอกไม้ไฟนะครับผมแต่ขอเตือนไว้ก่อนดอกไม้ไฟไม่ใช่ของเล่นฉะนั้นเดี๋ยวหาเลียนแบบแล้วเอาไปเล่นกับบ้านนะครับผมถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นผมไม่รับผิดชอบนั้นโอเคเราจะมาเริ่มด้วยดูก่อนว่าดอกไม้ไฟแต่ละอันทำอะไรได้เริ่มจากอันนี้ เอาล่ะก่อนอื่นก็ connect ครับเชื่อมสายไฟโอเคทีนี้ก็จุดเลย เอาล่ะมาดูว่าแต่ละอันมีสีอะไรยังไงมั่ง อย่างหนึ่งที่ต้องชมในเกมนี้เลยก็คือครับผม เสียงสุดยอดมาก เนี่ยมีแต่อันธรรมดาส่วนโปรดของผมไม่ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะโชว์ทุกคนอันนี้ให้ดูครับผมอันนี้สิ่งที่ผมเรียกก็คือ Fear of the Dark ครับผมการกลัวความมืด แล้วทำไมมันถึงชื่ออย่างนั้นเหรอคอยดู ก่อนอื่นมีเสียงอย่างนี้แล้วก็เบสครับผม แล้วก็แสงที่ทำให้ทั้งโซนนี้สว่างได้เลยครับผมมันถึงชื่อว่า Fear of the Dark ครับผมการกลัวความมืดก็ในเมื่อผู้ชื่อการกลัวความมืดครับผมเราจึงจะเอามาจุดในโบสถ์กันครับเอาล่ะ set up เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ก็น่าจะได้ที่แล้วแหละอ่ะไปดูกันเลย โอ้โหเสียง เอาละฮะเอาละครับผมเอ่อโลกเริ่มจะแตกเป็นชิ้นๆแล้วครับผมข้างในเอาละ ข้างในระเบิดปะข้างในเกิดอะไรขึ้นบ้างเรียบเรียบร้อยครับ โอ้โหเนี่ยเนี่ยโอ้ นี่แหละพูดนี่แหละเป็นผู้โปรดของผมครับผมเมื่อกี้มันฉีกมิติและกาลเวลาเป็นเสี่ยงๆเลยครับทุกสิ่งทุกอย่างหยุดไปชั่วขณะ โคตรสะใจเลย เอาล่ะมาลองดูซิว่ามีอะไรให้เล่นอีกมั้ง Ox Blaster ทำอะไรได้อันนี้อ่า จุดพลุขึ้นไปแล้วเป็นรูปวัวเหรอ มา ขอแจม นี่เลมเอาล่ะไอพวกนี้ละกัน Viper วัน Viper ทู Ox Caper แล้วก็ไอ ผู้รูปแปลกๆที่เป็นอดีตอเมริกา ทิกบิลลี่ Stopping Bob สโตเชียน blah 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 แล้วก็ World Stopper ครับผมไออัน World Stopper นี่ชื่ออลังการงานมากเลยนะเอ่อมันชื่อว่าพลุหยุดโลกครับผมจะมาลองดูแล้วกันว่ามันหยุดโลกได้จริงหรือเปล่าโอเคในเมื่อเราเชื่อมเสร็จทุกอันแล้วก็ได้เวลา ไป ดู โอ้โหโคตรรัว อันไหนเป็นอันไหนวะ ไม่เพราะว่าบางครั้งผมว่าจุดเร็วเกินไปฮะผมไม่รู้เลยว่าอันไหนเป็นอันไหนฮัลโหลมีบ้านใครเปิดอยู่ให้เด็กมือบอลเอาพลุเข้าไปจุดข้างในมั่งอ่ะนี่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 อ่าพอดีเลยบ้านตกแต่งก็สวย สุดหรูดูห้องน้ำดูอะไรสิหูน่าอิจฉา คงจะดีไม่น้อยเลยถ้าเกิดจู่ๆมีคนเอาพลุเข้ามาจุดข้างในอะนะละเลงมาทุกห้องละเลงมาทุกที่ตอนนี้เจ้าของบ้านสงสัยจะหลับอยู่ครับผมมันก็เลยไม่รู้ว่ามีคนบุกเข้ามาในบ้านแล้วจะเอาพลุมาจุดอ่าล่ะพลุจำนวนขนาดนี้ถ้าเกิดเจ้าของบ้านนอนอยู่ผมกะได้เลยครับผมว่าวิญญาณมันออกจากร่างแน่ครับเอาล่ะไป ไป เอาละเอาละเอาละโอ้โหแหลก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  โอ้ my god สว่างกว่ากลัวความมืดอีกฮะ ครับคุณเจ้าของบ้านครับตื่นได้แล้วครับเช้าแล้วไม่มีเสียงตอบรับเลยฮะสงสัยเขาสะดุ้งจนไฟหวานหมดแล้วฮะเว็บ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผมในฐานะนาฬิกาปลุก ไปบ้านต่อไป อู้อู้เอาละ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 โอ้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 เริ่มแล้วครับผม พิธีเปิด พิธีเปิดร้านบ๊อบฮาร์ดแวร์อย่างเป็นทางการนะครับ อ่า นั่นแหละ นั่นแหละ ไม่มีอะไรสุขใจไปกว่าเสียงระเบิดและการทำลายล้างละ Yes! Yes!
เล็กเล็กเล็ก โอ้โห อ่ากินดินปืนชื่นใจสุดโอ้ไม่มีอะไรดีไปกว่ากินดินปืนในยามเช้าแล้วพูดจริงๆเอาล่ะผมจะคิดซะว่านี่ไม่ใช่พลุแล้วฮะ นี่มันคือจรวด <laughs> ตัดสินจากพลังทำลายแล้วเมื่อกี้นี่มันคือจรวดชัดๆครับผมฉะนั้นผมจะมาเล่นแบบจรวดเลยแหละ ไอ้เรื่องเล่นแบบ sandbox แล้วก็ทำลายอะไรสักอย่างเนี่ยกูชอบชอบ มา ยิงเลยเพื่อนจรวดสองพันยี่สิบเอ็ด <laughs> Yes โอ้โห ดูภาพนี่ดิ น้ำตาจะไหลอลังการซะเหลือเกินอะไรทุกคนผมไปเปิดไกด์มาดูแล้วผมบังเอิญว่าผมไปเจออะไรบางอย่างที่น่าสนใจเขาครับ ผมเจอพลุอันบักเอบบะละเฮิมบะดองกระดองเข้าซึ่งพลุอันนี้มีชื่อว่าทิมครับผมทิมโง่ๆเลยแต่ดูไซส์ของเจ้านี่สิดูไซส์ของไอ้นี่สิฮะผมเชื่อว่าถ้าเกิดผมจุดไอ้นี่แล้วเล็งไปที่ดวงจันทร์ผมว่าผมระเบิดดวงจันทร์ทั้งลูกได้เลยเอาล่ะผมเชื่อว่าอีนี่มันน่าจะเป็นระเบิดที่ระดับระเบิดนิวเคลียร์เลยฮะจุดอันนี้ไปลูกเดียวสถานที่นี้น่าจะลุกเป็นทะเลเพลิงเลยฉะนั้นผมมีความหวังกับไอ้นี่มากครับผมเอาล่ะขอ epic music เริ่ม ไปทีมอย่าทำให้พ่อผิดหวัง จงขึ้นไปบนฟากฟ้า แล้วทำให้ที่นี่ลุกเป็นทะเลเพลิง อันโคตรใหญ่ โอ้โห มันสว่างไปถึงภูเขาลูกนู้นเลยอะไม่ผิดหวังจริงๆว่ะทีมเอ็งสุดยอดมากเพื่อน มีพลุที่ชื่อว่าทีมอยู่ตัวไหนอีกปะผมถ้าที่รู้มาผมเห็นอยู่แค่ลูกเดียวก็คืออันนี้นะมันต้องมีอีกสิมันต้องมีอีกสิอะไรอะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้รอบนี้ผมจะขึ้นรอบนี้กูจะขึ้นไปด้วยทีมรอบนี้เราจะไปด้วยกันอึ๊บอ่ะรอบนี้เราจะไปดวงจันทร์ด้วยกัน ไป To the moon อ้าว God damn it อ่ะ ทีม โอ้โหพอมาจุดตรงนี้ครับผมสว่างเหมือนกับที่นี่ลุกเป็นไฟจริงๆสุดยอดเลยว่ะ โอเค แล้วก็จุด อะล่ะทีมขออลังการงานสร้างใหญ่ๆเลยเพื่อนใหญ่ๆเลย โอ้โหอย่างกับนิวเคลียร์ซอยนี่ทั้งซอยไฟลุกหมดเลย โอ้ยชาวบ้านแถวนี้เป็นไงบ้างครับผมยังมีใครอยู่ดีเปล่าเอาล่ะเมื่อกี้เปลี่ยนจากบรรยากาศในเมืองมาอยู่ในชนบทดีกว่าฮะเราจะได้ลองพูดแบบสุขกายสบายใจไม่ต้องมีแสงไฟอะไรมากวนใจครับผมเอาล่ะแฟตเบลลูกพ่อมา ผู้เต้าน้อง อึบผู้เต้าอ้วงอืม ถ้าจำไม่ผิดอันนี้อันที่ยิงเป็นเหมือนลูกปืนลูกซองใช่ไหมโอเค ผมจะทำให้ฟ้าที่นี่ กลายเป็นทะเลเพลิงเลยแหละ อึบ Let light the sky aflame คำขวัญของผมฮะ โอเคปะจุด แล้วรอดูอะไรดีๆๆๆๆ นี่คือเอเลี่ยนบุกสุดยอด ไหนอีกดอกด้วยเหรอ โอ้ สุดยอด สุดยอดถ้าเกิดเอเลี่ยนบุกในจังหวะเมื่อกี้นี่ผมว่ามันหัวใจวายตายก่อนที่จะหล่นถึงโลกอ่ะ โอ้อลังการมากอลังการจริงๆป่ะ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 ดูอันอื่นอีกเอาล่ะลุยลูกพ่อ โอ้โห โคตรสวยอ่ะอันเนี้ย เหมือนใครไล่ fireball ไปบนอากาศฮะ สุดยอด สุดยอด งดงามงดงามจริงๆเอาล่ะผู้อันต่อไปมีชื่อว่าอาชญากรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาชญากรสมัยก่อนหรือสมัยนี้ทุกคนล้วนจะต้องจุดพลุนี้ก่อนที่จะเข้าไปย่องเบาบ้านในบ้านสักบ้านหนึ่งครับผมจอมโจรลูแปงก็จุดพลุนี้เสมอก่อนที่เขาจะออกปล้นนั่นแหละฮะ อึบ จุดเรียกขวัญกำลังใจและก็เรียกผู้รักษาความปลอดภัยของที่ที่นั่นด้วยเออเอาล่ะผู้อาชญากร เตรียมพร้อม ยิง ยิง จุดเรียกขวัญกำลังใจครับผม โคตรอลังเลยอ่ะ อ่ะ เอาล่ะเยอะๆ propane tank เยอะๆรอบนี้เราจะมาระเบิดจักรวาลผ่านคอมพิวเตอร์ของผมกันครับผมหลังจากที่ผมจุดไฟไอ้พลุตรงนี้แล้วมันวิ่งมาถึงตรงนี้ครับผมผมเชื่อว่าจักรวาลที่ทุกคนรู้จักจะแตกไปในเสียงเลยฮะ <laughs> ดูกองนี่ <laughs> ขนาดแค่แบบแค่ติดพื้นระดับเดียวนะมันยังแบบ แทบจะระเบิดคอมผมทิ้งแล้วฮะถ้าเกิดขนาดนี้ผมคาดว่าอีกไม่นานเราคงจะได้พบกันใหม่ในโลกหน้าแล้วครับทุกคน เป็นห่วงคอมตัวเองเล็กนิดแฮะผมว่าเออผมมั่นใจฮะว่าเกมนี้จะทำให้คอมผมยังสุขภาพดีได้ถึงแม้ผมจะใส่ระเบิดใส่นกฟลามิงโก้ไปสักขนาดนี้ โอเคเอาละมาดูสายไฟกัน ตายกูตายขนาดยังไม่จุดเลยอ่ะคอมผมยังเริ่มกระตุกแล้วอ่ะโอ้งานเข้า อะไรโอเค จุดไฟได้เองดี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 โอเคใส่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 อ่ะล่ะผมว่าผมใช้สีสีส้มดีกว่าฮะถ้าใช้สีแดงเดี๋ยวมันเร็วเกินไปไอ้ไฟสัญญาณสีแดงมันจะเร็วเกินไปครับผมคอมผมคอมผมน่าจะระเบิดเป็นชิ้นๆแล้วผมน่าจะกลายเป็นแบบ ไม่เหลือซากอ่ะอ่ะขอผมขอเวลาผมอีกสักสิบนาทีเชื่อมทุกสิ่งทุกอย่างในนี้แล้วกันอ่าล่ะทีนี้ก็อันตรงกลางครับผมไฮไลท์ของเรา ไฮไลท์หลักของเราครับผมพลุตรงกลาง พลุตรงกลางจำนวนนับร้อยกับโพแพงอีกร้อยกว่า โอ้แค่มองตัวนี้ผมก็แหลกแล้วอ่ะ ผมไม่ต้องแปะให้มันครบหรอกมั้งผมว่าตรงเนี้ย ระเบิดอันนึงที่เหลือก็น่าจะระเบิดแล้วครับผม จักรวาลและโลกที่เรารู้จัก จะโดนทำลายผ่านคอมพิวเตอร์ของผมฮะเอาล่ะ ผมต้องการ พลุพิธี อันหนึ่งเอาล่ะ Firecracker The Doom Boom ครับผม Doom หายนะ เข้ากับชื่อพลุที่เรากำลังจะจุดกันในวันนี้มากเลยหายนะแท้ๆเอาล่ะ โอเคหลังจากที่ผมจุดพลุนี่ครับผมทุกคน เตรียมตัวไว้ได้เลยครับผม ทุกคนอาจจะโดนอิเซ็กไคไปอีกโลกฟังไว้เอาล่ะมานี่จะเป็นพลุปิดคลิปของเราครับผมขอเพลง epic epic แบบ epic สัสๆเอาล่ะพิธีปิดคลิปเริ่มได้ The Doom Boom เปิดพิธีเอาละเอาละกูชักจะชักจะกลัวละ โอเคขอมาดูตรงนี้ขอมาดูตรงนี้ขอมาดูตรงนี้ เอาละ ถึงยังถึงยัง ถึงยัง ผมผมว่าผมอัดในโทรศัพท์ไว้ดีกว่า ผมอ่าผมอัดไว้โทรศัพท์ไว้ดีกว่าเผื่อความเผื่อความแตกฮะ เอาละเริ่มแล้ว วาดโทรศัพท์ไว้ด้วยวาดโทรศัพท์ไว้ด้วย โอ้โอ้โอ้ โอ้ ไม่ เละเละโอ้โหโอ้โหโอ้โห คอมค้าง คอมค้างไปแล้วครับผมไม่รอดคอมกูไม่รอด ยังไม่จบมันยังไม่ ยังไม่จบฮะ ยังไม่จบ Yes สามศูนย์หกศูนย์ลูกพ่อ ลูกรอดมาได้ยังไงการจอกูรอดมาได้ยังไงวะเนี่ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอดพระเจ้าทรงโปรด ผมว่าจากระเบิดที่มันเกิดขึ้นไปเมื่อกี้ครับผมผมต้องเปิดประตูจากมิติอื่นมาแล้วแน่นอนครับโอ้โห สุดยอดเมื่อกี้น่าจะเป็นพลุที่อลังการที่สุดที่ผมเคยเห็นมาในเกมไหนๆแล้วฮะ จีมอนก็ทำไม่ได้ขนาดนี้นะสมัยก่อน ถ้าเกิดเป็นจีมอนสมัยก่อนคอมผมค้างแล้วก็ดับไปแล้วครับไม่มีใครได้ดูหรอกฮะแต่รอบนี้ไหวว่ะ yes ก็คลิปนี้ก็ได้มีให้ทุกคนดูเท่านี้แหละครับผมอลังการงานสร้างจริงๆครับผม Firework Mania ครับผมสองร้อยกว่าบาทถึงแม้จะดูแพงไปนิดนึงสำหรับเกม sandbox นะครับแต่ถือว่าใช้ได้ครับผมคุ้มค่าจริงๆกับความสะใจที่เราได้ฮะ เสียงนี่เอาไปเต็มร้อยแล้วครับเสียงโคตรสะใจเลยเกมนี้ผมราดสูตัวเองแทบแตกอ่ะเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเดินออกจากห้องนี้ไปฮะไม่มีใครเรียกผมแล้วผมได้ยินแน่นอนครับผมหูผมนี่แทบจะวิ่งเลยอะ แต่ก็ทั้งหมดก็คือน่าจะเป็นจบคลิปนี้แล้วครับผมก็ถ้าดูวิดีโอของผมนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแย่ ลิ้นพันกันอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับตอนนี้ขอตัวบ๊ายบายครับ